ยินดีต้อนรับสู่ช่องชมพูดูไพ่หรือชมพูดูทาโร่นะคะ ในวันนี้ชมพูก็จะมี pick a card มาให้ทุกคนได้เล่นกัน กับหัวข้อที่มีชื่อว่า ของขวัญที่คุณจะได้รับส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ คือเรื่องอะไรนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วก็เลือกไพ่ที่คุณรู้สึกดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด แล้วเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะคะ ของขวัญที่คุณจะได้รับสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ คือเรื่องอะไรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าตอนนี้ตัวคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีเรื่องทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ มีปัญหาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าติดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นไม่สามารถเอาตัวเองออกมาจากปัญหาได้ คือตัวเองไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลยนะคะ อยากบอกเลยว่าในอนาคตสถานการณ์จะคลี่คลายลงนะคะ ตัวคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าบางทีหันไปทางไหนก็รู้สึกอึดอัดนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับงานที่คุณกำลังทำอยู่ กับโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่ หรือว่าบางคนน้องๆในวัยเรียนนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีความกังวลในเรื่องของการเรียน การผลสอบอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกเรียนที่ไหนดีคณะไหนดีนะคะ ไพ่อยากบอกนะคะว่าในอนาคตเนี่ยสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหรือต่อสู้อยู่ในจังหวะนี้ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์จะคลี่คลายลงจะบางเบาลงนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยจะได้รับความโชคดีนะคะ ความมั่งมีความมั่นคงนะคะ คุณอาจจะได้รับโชคลาภอะไรแบบกระทันหันก็ได้นะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณสร้างมาทำมาเนี่ยมันเริ่มผลิดอกออกผลนะคะ เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ บางคนฝากเงินแล้วแบบเหมือนได้เงินปันผลอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้รับมรดกก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครเป็นสายซื้อหวยอะไรเงี้ยก็อาจจะถูกรางวัลก็ได้นะคะ ส่งท้ายปีเลย ขึ้นเก้าเหรียญเลย คุณจะมีความสุขใจนะคะ ของขวัญที่คุณจะได้รับส่งท้ายปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีต่อคุณมากๆ แล้วก็คุณรู้สึกว่าเออ มันคุ้มค่ากับสิ่งที่ฉันรอคอยมานานมากนะคะ บางคนอาจจะเป็นสายแบบสมมตินะ นักเขียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าทำโน่นทำนี่ลงทุนไปลงแรงไปแล้วมันเห็นผลในช่วงปลายปีนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็คือคำทำนายของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งโชคดีนะคะ สวัสดีชาวกองที่สองนะคะ ของขวัญที่คุณจะได้รับส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ คืออะไร นะคะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณ ได้ ทำลงไปอะค่ะ ได้ลงแรงลงมือทำลงไป นะคะ มันกำลังจะเห็นผลในไม่ช้านะคะ สิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมด ความดีที่คุณสะสมมานะคะ สิ่งที่คุณให้ผู้อื่นเนี่ย คุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนในไม่ช้า คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมโชคชะตาถึงไม่เข้าข้างฉันบ้างนะคะ หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมทำดีแล้วมันไม่ได้ดีนะคะ คนที่เลือกกองที่สองอ่ะ คุณอาจจะเป็นบุคคลที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปิดทองหลังพระก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้คนอื่นโดยที่คุณไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย นะคะ แต่บางครั้งอ่ะ คุณก็รู้สึกว่า คือเราไม่ได้อยากจะทวงบุญคุณอะไรนะ แต่ว่าทำไมสิ่งที่ฉันให้คนอื่นไปอ่ะ ทำไมฉันถึงไม่ได้รับบ้างเลย อย่างนี้นะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมด ความดีที่คุณทำ ในไม่ช้าสิ่งนั้นน่ะ จะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณได้ช่วยเหลือไปนะคะ ช่วยเหลือสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ นะคะ ในไม่ช้าคุณจะได้ รับสิ่งดีๆกลับมาแน่นอนนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ จะเป็นใน ในเรื่องของการทำความดีมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณทำความดี คุณทำสิ่งต่างๆ โดยที่คุณแบบไม่ได้หวังผลตอบแทนอะ
คือไพ่อยากบอกว่าสิ่งที่คุณได้เคยทำลงไปอะค่ะ โปรเจกต์ที่คุณได้เคยสร้างเอาไว้อะ ตอนเนี้ยไอ้พลังบุญที่คุณเคยทำในอดีตอะ มันจะส่งผล กระตุ้นทำให้สิ่งที่คุณเคยลงทุนไปแล้วมันไม่เคยได้อะ มันจะได้ในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วมันก็จะได้เยอะด้วยนะคะ
ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า โชคชะตาเล่นตลกกับฉันจัง ทำดีไม่เห็นได้ดีเลย คุณอดใจรอสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า เขาก็มองเห็นนะ เออ เบื้องบนอ่ะเขามองเห็นแล้วเขาก็จะส่งแบบ เงิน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 มาให้คุณเลยนะคะ แล้วคุณก็เนี่ย คุณจะมีความสุขมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กองที่สองนะคะ ขอให้คุณทำพลังงานให้ดีเข้าไว้นะคะ ยิ้มเข้าไว้เยอะๆนะคะ กระตุ้นตัวเองให้แบบอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันดีอะค่ะ อยู่ในอารมณ์ที่มันดี อยู่ในอารมณ์ที่มันสดชื่นนะคะ แล้ว มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเข้ามาในตัวคุณอะได้ไวขึ้นนะคะ ได้เห็นผลเร็วขึ้นนะคะ คนที่เลือกกองที่สอง และนี่ก็คือคำทำนายของคนที่เลือกกองที่สองค่ะ